โครงการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผืนป่า โดยในขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราก็จะไปขอรับบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้าที่โรงอาหารคณะครุศาสตร์ และคณะพยาบาล รวมถึงละแวกที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ โดยพวกเรานะคะจะขอให้ทุกท่านร่วมสมทบทุนในเรื่องของค่าเดินทาง และจัดซื้ออุปกรณ์บางส่วน เพื่อที่จะนำไปสร้างฝายชะลอน้ำที่น้ำตกห้วยหลวง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายธารน้ำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครับ วันนี้นะฮะกับผมบุญแหภูจองงองอยนะฮะได้พาน้องๆมาทำฝายกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติภูจองงอย เพื่อที่จะให้สัตว์ป่า และก็มวลมนุษยชาติเนี่ยได้มีน้ำดื่มน้ำใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ตอนนี้น้ำตรงเนี้ยมันจะเป็นยอดต้นน้ำของลำโดมใหญ่ที่จะไหลลงไปน้ำตกห้วยหลวง ไปสิ้นสุดที่บ้านท่าแสนคูณนะฮะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ลงตามลำโดมใหญ่ไปสิ้นสุดที่บ้านปากมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยความยาวประมาณ 250 กิโลเมตรจากตรงนี้นะฮะตรงนี้คือเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของอีสานตอนล่างเลยลำโดมใหญ่กับลำโดมน้อยเดี๋ยวจะพาไปดูการสร้างฝาย
ไปดูกันนะคะ
โอเคครับเชิญเลยครับ
สิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขา แคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายธารนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา